3 มิถุนาช่องป.ปลามาขายเหรียญ EP ที่ 452 สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสมเหรียญกระสาบทุกคนทุกท่านนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องซื้อและขายเหรียญป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ FC ฮะพบกันวันนี้เป็นวันที่ 3 เดือนมิถุนายนปีพ.ศ. 2567 EP ที่ 453 โอเคเนาะนี่คือรายการเหรียญที่ป.ปลานั้นนำมาแบ่งปันกันใน EP นี้ FC ฮะวันนี้มีเหรียญไม่มากมีเหรียญจำนวนไม่มาก FC ฮะคาดว่าจะทำรายการไม่นานสำหรับนักสะสมท่านใดที่ต้องการซื้อและต้องการซื้อเหรียญในช่องของป.ปลา FC ฮะต้องการแบ่งปันเหรียญของสะสมก็สามารถ แอดไลน์เพิ่มเพื่อนได้เลย FC ฮะ ID Line 0927928232 คลิปนี้ วันนี้เป็นวันที่3ใครอยากได้ EP ที่450 452 FC ฮะใครอยากได้เหรียญตรงนี้ก็สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนแล้วก็เข้าไปพูดคุยถามไถ่แอดมินได้เลยโอเคเนาะเดี๋ยวป๋าเริ่มแบ่งปันเหรียญกันเลยดีกว่าใครอยากได้รายการไหนหากว่าตรงตามที่ท่านต้องการก็สามารถแอดไลน์ถามไถ่พูดคุยกับแอดมินได้เลย FC ฮะนี่คือเหรียญไม่ผ่านการใช้งาน ผิวคล้ำสวยงามกันเลยทีเดียว FC ฮะนี่คือเหรียญ25 สตางค์กาญจนาภิเษก FC ใครอยากได้ไม่ผ่านการใช้งานเหรียญละ10 บาทเท่านั้นเองอันนี้ไม่ผ่านการใช้งานจริงๆนะ FC ให้ดูสีผิวภาพสูงๆเห็นไหมฮะอันนี้ไม่ผ่านการใช้งานจริงๆเลยเนาะป.ปลาได้มาป.ปลาก็วางมาแบ่งปันกัน FC ฮะใครอยากได้เหรียญละ10 บาทเท่านั้นเองนะสักคนละเหรียญดีไหมหลังจากนั้นขยับมาเป็นเหรียญ1 บาทกาญจนาภิเษก FC ฮะสภาพนี่สวยกันเลยอ่ะนานแล้วป.ปลาไม่ได้มาวางใช่ไหม ใครอยากได้ฮะเหรียญละ10 บาทเท่านั้นเอง เหรียญละ10 บาทแล้วก็ขยับมาดูเหรียญ2 บาทกาญจนาภิเษกใครอยากได้เหรียญละ15 บาทไม่ผ่านการใช้งานเช่นเดียวกันสรุปแล้วคือด้านบนเป็นเหรียญปี39กาญจนาภิเษกลงท้ายด้วย9 FC ฮะเป็นเลขสวยกันเลยทีเดียวใครอยากได้ฮะด้านบนสุดหลังจากนั้น มาดูคุดปี17 FC ฮะสภาพผ่านการใช้งานด้านหน้าประมาณนี้แหละ FC อ่ะเนาะก็ประมาณนี้ใครอยากได้ฮะใส่ในตลับใหม่สวยงามกันเลยทีเดียว FC ใครอยากได้เหรียญละ26 บาทเท่านั้นเองไปพร้อมตลับใหม่สวยงามเลย FC ฮะใครอยากได้เนาะคุดปี17นะสภาพผ่านการใช้งานแบบนี้แต่ว่าสวยงามอยู่ FC ฮะแล้วก็อยู่ในตลับใหม่สวยงามกันเลยทีเดียวโอเคนะฮะหลังจากนั้นขยับมาดูเหรียญ5 บาทที่ระลึก FC ฮะป.ปลาวางไว้แบบนี้เขาไม่ซ้ำวาระนะเนี่ยเขาไม่ซ้ำวาระตรงเนี้ย1 2 3 4 5 6ก็มีกัน6เหรียญ6เหรียญ6วาระใครอยากได้เอาแค่ตรงนี้ก่อนนะ6เหรียญ6วาระ FC ฮะเหรียญละ30 บาทเท่านั้นเองไปพร้อมตลับใหม่สวยงามกันเลยทีเดียวไม่ผ่านการใช้งาน ประมาณนี้แหละ FC สภาพผิวเหรียญก็ดูเอาเหรียญละ30 บาทเท่านั้นเองแล้วมาดูเหรียญที่ได้รับความนิยมขององค์พา FC ฮะเหรียญนี้ก็ สำหรับ EP นี้สภาพเหรียญจะอยู่ที่ราคาเหรียญละ70 บาท แล้วขยับมาดู FC 5 บาทที่เช่นเดียวกันใช่ไหมสมเด็จย่าเหรียญนี้ค่อนข้างสวยก็เลยทีเดียว FC ฮะสภาพนี่น้ำทองฉ่ำกันเลยใครอยากได้เหรียญละ110 บาทเท่านั้นเอง เหรียญละ110 บาทเท่านั้นเองแล้วขยับมาดูเหรียญ10 บาทวาระนี้ FC 50 บาทที่ระลึก ใครอยากได้อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นทรงนำชนบทใช่ไหมเหรียญนี้ใครอยากได้เหรียญละ120 บาทใช่ไหมเอ่ยน่าจะประมาณนี้แหละนะ120 บาทสำหรับ10 บาทที่ระลึก FC ฮะ120 บาทแล้วก็ลงขยับมาดูของสมเด็จย่าเหรียญนี้ก็320 บาทเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมโอเคเนาะ FC ฮะมาขั้นกันที่สตางค์รูนิดนึง นี่เป็นเหรียญ1สตางค์ทองแดง FC ฮะด้านบนสุดเป็น1สตางค์ทองแดงนะ1สตางค์มาจบแค่นี้อันนี้ก็จะเป็น1สตางค์เช่นเดียวกันแต่ขั้นตรงนี้เป็นครึ่งสตางค์ครึ่งสตางค์นี่ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่หายากพอสมควรนะเดี๋ยวป้าปาไล่ให้ดูแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นเหรียญ5สตางค์เพราะ1สตางค์ก็มาเป็น5สตางค์นิกเกิลละประมาณนี้แถวนี้5สตางค์นิกเกิลล้วนๆแล้วก็คอมาปิดท้ายรายการตรงนี้สำหรับสตางค์รูเป็น10สตางค์รู FC ฮะเนื้อนิกเกิลโอเคเนาะด้านบนสุด FC ฮะเป็นรู้สึกว่าจะเป็นปี2469สมัยรัชกาลที่7แล้วก็ปี2470สมัยรัชกาลที่7ประมาณนี้แหละ FC ฮะนะถ้าปาจำไม่ผิดก็มีทั้งรัชกาลที่7แล้วก็รัชกาลที่8เราไปกันเลยดีกว่า FC ฮะเอาตรงนี้เหรียญละ20 บาทสภาพคมชัดเลยแหละ FC สังเกตดูเอานะฮะก็รู้สึกจะมีปี69 70 7ประมาณนี้แหละ FC ก็จะมีของรัชกาลที่8ปี2 2478อะไรประมาณเนี้ยนะก็มาจบกันตรงนี้ยังไงก็ไปถามแอดมินเอาละกันตรงนี้ป้าปายมั่นใจเป็นปี2480นะของรัชกาลที่8อันนี้จะเป็น2478รัชกาลที่8นะก็จะมีรัชกาลที่7รัชกาลที่8แล้วก็มามีครึ่งสตางค์ตรงเนี้ยเหรียญละ20 บาท FC นะเหรียญ20 บาททั้งหมดเลย สภาพสวยงามเลยแหละ FC คมชัดนะแล้วมาดูครึ่งสตางค์ครึ่งสตางค์นี้เขาหายากนะ FC มีกันแค่2เหรียญอ่ะเหรียญนี้30 บาท นะสภาพเขาจางๆนิดหนึ่งแต่ก็หายากอยู่ FC ฮะนะครึ่งสตางค์ปี2480ของรัชกาลที่8เหรียญนี้30 บาทเหรียญนี้50 บาทนะสำหรับครึ่งสตางค์ โอเคเนาะแล้วก็ขยับมาดู1สตางค์ลายกนกแข้งสิงห์ FC 5ปี2484นะปี2484สภาพเป็นคล้ายๆเก่าเก็บเลย FC ผ่านการใช้งานน้อยเก่าเก็บ ใครอยากได้เหรียญละ30 บาทเหรียญละ30 บาทเท่านั้นเองราคาเหรียญในช่องของปอปาแต่ละวันแต่ละ EP FC ฮะสภาพเหรียญก็ทำให้ราคาแต่ละ EP ไม่เหมือนกันนะโอเคเนาะเอาใครจำได้ฮะแถวบนสุด1สตางค์ทองแดงประมาณเนี้ยเหรียญละ20 บาทสภาพสวยเลย FC 5ผ่านการใช้งานนะสภาพสวยแล้วตรงนี้เหรียญละ30เหรียญละ40ตรงนี้เหรียญละ30นะแถวบนราคาจบแล้วแล้วเราถอยมาดู5สตางค์กันบ้าง FC ฮะ5สตางค์อ่ะก็ จะเป็น5สตางค์ของสมัยรัชกาลที่6ตรงเนี้ยนะแถวแรก3เหรียญแรกเนี่ยรู้สึกจะเป็นปี2461นะแล้วก็2462 2463 2464นะหลังจากนั้นก็จะเป็นปี2469สมัยรัชกาลที่7ง่ายๆเลยฮะ2461สมัยรัชกาลที่6 2462สมัยรัชกาลที่6 2463สมัยรัชกาลที่6 2464สมัยรัชกาลที่6แล้วก็มาเป็นรัชกาลที่7ปี2469ใครอยากได้ฮะ FC ฮะวันนี้ให้ไปกันแบบนี้เลยนะสภาพผ่านการใช้งานที่ปาฉายภาพให้ดูนั่นแหละเหรียญละ20บาททั้งหมดเลยนะเหรียญละ20บาทเช่นเดียวกันทั้งหมดเลยจนจบแถวเลย5สตางค์นิกเกิล FC ฮะโอเคเนาะหลังจากนั้นขยับมาดู10สตางค์ FC ฮะ ก็จะเป็น10สตางค์รู้สึกจะเป็นปี24เท่าไหร่นะ2462ใช่ไหม2461 2461ก่อนสมัยรัชกาลที่6แล้วก็จะเป็นน่าจะเรียงเลย FC 2462นะแล้วก็เป็นปี2463แล้วก็มาเป็นปี2464สมัยรัชกาลที่6เหมือนกัน FC ฮะหลังจากนั้นก็รู้สึกว่าจะเป็น2478สมัยรัชกาลที่8นะแล้วตรงนี้ก็เป็น2สมัยรัชกาลที่6นะแต่ก็เป็นเหรียญผ่านการใช้งานค่อนข้างมากแต่ว่าปาบรรยายให้ฟังนะอันนี้ก็2 4 6 6 1 6 2 6 6 6 7โอเค FC ฮะก็10สตางค์ก็ขาย20บาทเช่นเดียวกัน20บาททั้งหมดเลยให้ไปก่อน FC ฮะสภาพผ่านการใช้งานนะใครอยากได้เหรียญไหนอยากจะเรียงปีพศตรงนี้อย่างละเหรียญละเหรียญก็บอกแอดมินเอานะถ้าสภาพสวยงามราคาก็จะสูงกว่านี้ที่จริงใน FC ฮะหาไม่ง่ายนะสตางค์รูสมัยรัชกาลที่6เนี่ยว่าจะเป็นปี 2461 62 63 FC ฮะหากันไม่ชึงง่ายสักเท่าไหร่นะโอเคเนาะแต่วันนี้เราก็แบ่งปันกันในราคาเหรียญละ20บาทชอบเหรียญไหน FC ฮะปิดท้ายตรงเนี้ยเขาจะเป็นเหรียญค่อนข้างสภาพไม่ค่อยสวยปอปาขายให้เหรียญละ10บาท นะเห็นสภาพไหมฮะเขาจาง นะและลวดลายเขาไม่ค่อยจะคมชัดเหมือนด้านบนถ้าใครดูเหรียญเป็นนะโอเคไหมเห็นค้ำๆอย่างเงี้ย FC ฮะด้านบนเนี่ยเห็นค้ำๆแบบเนี้ยลวดลายเขาคมนะ เห็นลายกงจักรไหมเขาคมเลยแหละดูให้เป็นนะฮะ FC นะตรงเนี้ยสภาพเขาผ่านสนามมานะผ่านน้ำผ่านฝนผ่านการเช็ดถูล้างอะไรประมาณนี้แหละ FC เอาปะให้ไปเหรียญละ10บาท นะจะ15บาทก็จะถือว่าแรงเกินไปโอเคเนาะอย่างเงี้ยปะปาก็รับมาราคาไม่ถึง10บาทเช่นเดียวกันให้แอดมินเขาคัดแยกสภาพสังเกตดูนะฮะ FC โอเคเนาะ ขยับมาเลย5สตางค์ปี2493เนื้อทองเหลืองเหรียญละ150บาทแล้วก็มามี10สตางค์เนื้อทองเหลืองก็150บาทปี2493นะแล้วก็เป็นเนื้อดีบุกก็150บาทเช่นเดียวกัน หลังจากนั้น FC ฮะมีกันแค่เหรียญเดียว5สตางค์พระเศียรโตสมัยรัชกาลที่8อันนี้รัชกาลที่9นะมาถึงรัชกาลที่8มีเหรียญเดียว FC ฮะเนี่ยแบ่งปันไปแบ่งปันมานักสะสมเขารู้ว่าเป็นเหรียญหายาก เก่าเก็บไม่ผ่านการใช้งานประมาณนี้แหละเหรียญผ่านการใช้งานก็จะดำปึ๊ดไปเลยใช่ไหม อันนี้เก่าเก็บฮะสภาพของเนื้อดีบุกยังเห็นกันคมชัดอยู่นะเพียงแต่เขาไม่วิ่งวิ่งเนี่ยเนื้อดีบุกเช่นเดียวกันอันนี้ไม่ผ่านการใช้งานสภาพใหม่ นะสภาพวิงวิงอันนี้ไม่ผ่านการใช้งานนี่เปรียบเทียบเนื้อดีบุกนะ FC นะเอาเหรียญนี้200 บาท นะ5สตางค์พระเศียรโตปี 2489 หลังจากนั้นมาดู25 สตางค์ FC ครับพระเศียรเล็กอันนี้ไม่ผ่านการใช้งานเนาะดูจากสภาพเห็นไหมฮะวิ่งวิ่งเลยเขายังวิ่ง FC ถือว่าวิ่งเลยแบบเนี้ยนะแต่นี้เขาจะ ตีความหมายว่าหาง่ายกว่าเหรียญนี้นะเขาคนละรูปแบบด้วยแบบรูปแบบนี้เขาตีความหมายว่าหาไม่เชิงยากเท่าพระเศียรโตตอนท่านทรงเป็นเด็กอันนี้ตอนท่านทรงเป็นหนุ่มแล้วล่ะนะประมาณนั้นใครอยากได้ฮะเหรียญนี้น่าจะอยู่ที่ปาไม่มั่นใจว่าน่าจะเหรียญละ100เท่าไหร่150ใช่ไหมหรือเท่าไหร่ไปถามแอดมินนะใครอยากได้เพราะมีเหรียญเดียวนะจำได้จำง่ายเนาะไม่ยากหรอก FC 100เท่าไหร่150หรือว่าเท่าไหร่ปาไม่มั่นใจไปถามแอดมินดูนะโอเคเนาะวางไว้ก่อนปื๊ดหลังจากนั้นมาดูเหรียญละ500 บาท FC ฮะนี่คือเหรียญเฟื้องเงินสมัยรัชกาลที่ 5ไม่มีรส FC ฮะสภาพเป็นเหรียญเก่าเก็บนะเป็นเหรียญเก่าเก็บใครอยากได้เหรียญนี้500 บาท นะโอเคไหมถ้าสภาพแย่กว่านี้ราคา300ก็มีถ้าสภาพแย่กว่านี้แต่วันนี้ดูสภาพผิวในเขาก่อน FC ฮะนะปอปาก็ขายเหรียญตามสภาพผิวถ้าแชมป์กว่านี้ราคาก็สูงกว่านี้เช่นเดียวกันโอเคไหมฮะเอาวางไว้สภาพนี้ราคาจะอยู่ประมาณนี้ไม่ใช่เหรียญสมบูรณ์ที่สุดแต่เป็นเหรียญมีน้ำเงาอยู่เห็นไหมฮะน้ำเงานี้ถือว่าเหรียญเป็นน้ำเงาเดิมๆเลยเหรียญละ500 บาท FC ฮะเฟื้องเงินสมัยรัชกาลที่5ไม่มีรอสอหลังจากนั้นขยับมาดู FC ฮะเหลือมีกันแค่2เหรียญเหลือกันแค่2เหรียญเหรียญละ500 บาทสำหรับเหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2546ใครอยากได้มีกัน2เหรียญสภาพผ่านการใช้งานแต่ขอบค่อนข้างสมบูรณ์กันเลยทีเดียวนะก็เหรียญละ500 บาทเท่านั้นเอง โอเคไหม ปี46เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากลำดับที่2ของเหรียญ5บาทหมุนเวียน โอเคนะฮะหลังจากนั้นมาดูเหรียญละ100 FC ฮะนี่คือเหรียญ10 บาทปีพศ 2005อ้าวโทษที <laughs> นี่คือเหรียญ10 บาทปีพศ 2543 เหรียญละ18 บาท FC หลังจากนั้นมามี532เหรียญเหรียญละ30 บาทนะหลังจากนั้นขยับมาดู FC ฮะมีปี54มีปี34ไปแล้วปะปามีปี34อยู่2เหรียญ FC ฮะใครอยากได้ FC โทษทีนะฮะใครอยากได้ FC ฮะเนี่ยปี34นะเหรียญละ40 บาท แล้วก็มาเป็นปีอะไรเนี่ยเป็นปี4ตรงนี้จะเป็นปี41เหรียญละ100 บาทจำได้ไหมได้เนาะจำอีกรอบก็ได้ FC ฮะปี43เหรียญละ18 บาทปี532เหรียญเหรียญละ30 บาทปี34มีอยู่2เหรียญเหรียญละ40 บาท FC ดูนะครับผิวเขาสวยอยู่เห็นฮะขอบนิกเกิลเนี่ยเป็นเดิมๆอยู่นะเหรียญเนี่ยเอาก็ใกล้กันเลยสภาพเหรียญละ40 บาทปี34แล้วก็มาปี41 FC ฮะเหรียญละ100 บาทถ้าสวยกว่านี้ราคาก็ไกลกว่านี้นะ FC เนาะ <coughs> หลังจากนั้นมาดูปี 40 FC 540 ตรงเนี้ยทำไมปอปาต้องมาวางแบบนี้ FC ฮะมาปิดท้ายรายการเพราะว่าเป็นเหรียญปี 40 สภาพผ่านการใช้งาน ไม่ใช่เกรด C ดีกว่าเกรด C ขึ้นมาสังเกตดูเนื้อนิกเกิลนะฮะ นะแล้วก็อยากให้ดูเนื้อทองเหลืองของเขาฮะยังมีของความเป็นความเดิมที่ใหม่ขึ้นมาใครอยากได้ฮะ เอาง่ายปี 40 ผ่านการใช้งานน้อยไม่ใช่ผ่านการใช้งานย่ำแย่ FC ไม่ใช่ผ่านการใช้งานย่ำแย่แบบนี้ให้ดูที่สภาพผิวก่อนนะฮะดูที่เนื้อนิกเกิลนะดูที่เนื้อนิกเกิลเขาอันนี้เป็นปี 40 สภาพค่อนข้างสวย FC ใครอยากได้ฮะถ้าแชมป์กว่านี้ไม่ผ่านการใช้งานเลยเนี่ยราคาสูงสำหรับตัวปอปานะวันนี้ปอปาขายให้เหรียญละ20 บาทคือใครยังไม่เล่นก็ไม่เป็นไร แต่ปอปาบอกเลยนะฮะว่าสังเกตดูที่เนื้อทองเหลือง FC ฮะแล้วก็ดูขอบนิกเกิลเขานะขอบนิกเกิลนี่เขายังเงาเหมือนผ่านการใช้งานไม่มาก FC ฮะนะ เขาจะแตกต่างอันนี้เป็นปี 40 เห็นดูขอบนิกเกิลนะฮะเขายังเงาความเดิมนะแล้วถ้าดูผิวจริงๆเนี่ยก็จะออกสีเขียวเขียวลับๆหน่อยนึงนะเหมือนก็ผ่านการใช้งานน้อยแหละอะไรประมาณนั้นก็เราดูปี 41 ดินะนี่คือการผ่านการใช้งานมากทองเหลืองเนี่ยเขาจะออกเป็นสีจางเลยเห็นไหมโอเคเนาะก็ลองดูใครยังไม่เล่นก็ไม่เป็นไรเผื่อใครตาถึง <laughs> ใครอยากได้อ่ะนะเขาสภาพค่อนข้างสวยงามเลยปี 40 เหรียญละ 20 บาทถ้าหากสวยจัดๆนี่เหรียญเป็นร้อยอ่ะปาปาขายแต่ปาปายังไม่มีนะกำลังตกลงกับนักสะสมอยู่เขากำลังส่งรูปประเมินราคากันก็ปาปาก็รับซื้อค่อนข้างจะหลายสิบเหมือนกันนะ โอเคไหมอันนี้วันนี้เหรียญละ20 บาทโอเคเนาะหลังจากนั้น FC ปิดท้ายรายการวันนี้ปาปาจะมาแบบเบาๆเนาะเพราะเหรียญเรามีแค่นี้อ้าวนี่คือ50 บาทที่ลึกมีกันอยู่นิดเดียวของรัชกาลที่ 9 เหรียญละ100 บาท แล้วมาดู FC ฮะอันนี้ <coughs> ที่ระลึก50 ปีโรงเรียนนายเรืออากาศนี่ว่าปาได้มาหลายเหรียญมากเลย FC ฮะนี่ก็เป็นถือว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างสภาพสวยแต่ว่าไม่เต็มร้อย FC ใครอยากได้เหรียญนี้สำหรับวันนี้นะปาปาให้ไปตามสภาพฮะวันนี้ปาปาขอเหรียญละ310 บาทเท่านั้นเองปกติจะ350ใช่ไหม320ก็ตามสภาพด้วยกันนั่นแหละ FC ถ้าเราไม่ขายเหรียญซื้อเหรียญตามสภาพเนี่ย ยังไงดีอะนะราคาเหรียญก็จะล่วงเอาเวลาปาปารับเข้าเราก็เขาก็ตรวจตาตามสภาพด้วยเหรียญนี้ FC 5 310 บาทแย่กว่านี้300ก็เคยมี350สวยกว่านี้ก็เคยมีอ่ะวันนี้310 บาทลองดูก่อนนะปาปาก็ต้องวางเรื่อยๆ FC เพราะนักสะสมเขาจะส่งมากันเรื่อยนะโอเคเนาะเอา310 บาทหลังจากนั้น มีกันอยู่2เหรียญเอาด้านหน้าเพียงให้ดูแบบนี้ FC ฮะนี่คือ100 บาทที่ระลึกเหรียญละ250 บาทนะใครเอาไป2เหรียญปาปาคิดเหรียญละ230 บาทถ้าเอาเหรียญเดียว250เอาไปดิ FC 2เหรียญคิดเหรียญละ230 บาทเท่านั้นเองเฉพาะ EP นี้นะ ให้แค่ EP นี้ FC ฮะถ้าหากว่าปาลดราคาลงบ้างเนี่ยอะไรประมาณนั้นอย่าจำ EP นี้อย่างเดียวนะฮะฉะนั้นจะมีปัญหาในการรับซื้อเข้านะเวลารับซื้อเข้าเนี่ย นักสะสมเขาก็อยากได้ราคาเหมือนกันฉะนั้นก็เราก็ต้องน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่ากันบ้างเนาะถือว่าราคานี้ก็ลงมาเลยแหละ FC จาก290 บาทเหลือ250 บาทวันนี้ปาปาขายให้เหรียญละ240ถ้าใช่ไหมเอา250แต่ถ้าเอา2เหรียญเนี่ยปาปาคิดเหรียญละ230 บาท ก็ไปคิดดูเอา FC ฮะเฉพาะ EP นี้นะ EP หน้าอย่าจำตรงนี้นะฮะเนาะเห็นใจกัน FC หลังจากนั้นมาปิดท้ายรายการเหรียญละ650 บาทนี่คือ20 บาทที่หอสมุดแห่งชาติ รับได้เท่าไหร่เนี่ย <laughs> เริ่มต้นรับได้เหรียญละ200ไปจบที่ไม่เกิน500 บาทสวยจัดเลยนะ FC นะอันนี้ปาปารับซื้อเข้านะณปัจจุบันเนี่ยเห็นว่าปาปาขายออก650 บาทจะขายได้ไหมล่ะนะโอเคนะฉะนั้นใครที่มีเหรียญนี้หากต้องขายต้องการขายนะปาปาบอกกันตรงนี้เลยดีกว่าถึงเขาจะเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมาก่อนก็ตามในเมื่อตลาดเหรียญ FC ฮะซื้อขายกันระดับนี้อยู่โอเคเนาะหอสมุดแห่งชาติเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมเป็นราคาขาลงอย่าใจถอด FC ฮะนะผลิตออกมา 200,000 เหรียญถ้าหากเหรียญนี้ไม่ได้รับความนิยมในโอกาสวันข้างหน้าเรื่องของอนาคตนี่ก็ไม่น่าจะเปลี่ยนไปได้แล้วล่ะนะอย่างปี 46 ก็เช่นเดียวกันนะ500 บาทอย่าถือว่าแพง FC หากสภาพก็สวยถ้าหากสภาพขอบบินขอบงอมากๆเนี่ย ก็โอ้โห350 ก็เคยขายกันมาแล้วนึกออกไหมฮะฉะนั้นก็ดูตามสภาพผิวเหรียญและย้ำนะฮะอันนี้เป็นเหรียญหายากอันดับที่2นะปี 46 เนี่ยราคา500เนี่ย FC ฮะไม่บอกเลยฮะนะไม่น่าต้องกังวล FC นะขอบเหรียญเขาสวยอยู่นะแล้วก็ขยับมาตรงเนี้ยนะก็ได้รับความนิยมอันดับที่2ของเหรียญ20 บาทที่ลึก 200,000 เหรียญอันนี้แสนกว่าเหรียญใช่ไหมปี 46 FC เก็บได้เก็บเลยนะถ้าเจอท้องตลาดเนี้ยตลาดเหรียญตรงไหนเขาขายราคาถูกนะ FC ปาปาบอกเลยเก็บได้เก็บเลยระยะ 4 500 450 500เนี่ยเก็บได้เก็บเลยนะเราก็ต้องแบบลองดูนะ FC นะยังไงเขาก็เป็นเหรียญ ที่ได้รับความนิยมมีชื่อเสียงมาก่อนอย่างเหรียญนี้ก็เช่นเดียวกันใช่ไหมได้รับความนิยมมาก่อนแล้วจำนวนการผลิตไม่มาก FC ฮะสังเกตดูฮะปาปาวางสูงสุดเนี่ยไม่เคยเกิน3เหรียญใช่ไหม2เหรียญแล้วก็เหรียญเดียวเห็นปาปาวางแบบว่าจ้าละหวั่นแบบนี้ไหมไม่มีนะเพราะเขาผลิตน้อยนะ FC ฮะผลิต 200,000 อย่างปี 40 เนี่ยนะปกติอย่างครุฑเนี่ยเห็นไหมฮะปาปาเคยวางไหมอย่างครุฑที่วางไว้มากเขาผลิต2 24 248 ล้านเหรียญใช่ไหมก็วางกันได้ระดับนี้อันนี้ปาปาเปรียบเทียบว่าถ้าหากเราเจอเหรียญนี้ในราคาระยะนี้ให้เก็บได้เก็บเลย FC นะ โอเคเนาะ ปิดท้ายรายการฮะก็บรรยายกันนิดนึงเกรงว่านักสะสมที่เข้ามาอยู่ในวงการใหม่ๆจะไม่รู้จักไง FC นะจะไม่รู้จัก ถ้าผลิตออกมาเยอะระดับ100 ล้านเหรียญเนี่ยปอปาก็ต้องมาวางแบบนี้ใช่ไหมฮะก็ต้องมาวางกันอย่างนี้ฉะนั้นปอปาแจ้งเตือนไปกับนักสะสมใหม่เฉยๆเพราะช่วงหลังนี่มีนักสะสมเข้ามาอยู่ในวงการเหรียญกระสาบ บ้านเราค่อนข้างจะเพิ่มจำนวนขึ้น FC ฮะสำหรับนักสะสมใหม่นะฮะ หากเจอหอสมุดแห่งชาติในระยะ 700 800 เหมือนเหรียญเนี้ย650 FC เก็บได้เก็บเลย โอเคเนาะป.ปลาแจ้งเตือนไปกับนักสะสมที่เข้ามาอยู่ในวงการบ้านเราใหม่ๆ ปิดท้ายรายการด้วยหอสมุดแห่งชาติ 20 บาทที่ระลึก จบละ FC วันนี้รายการไม่เยอะเนาะก็ใครอยากได้เหรียญไหนก็สามารถแอดไลน์พูดคุยกับแอดมินได้เลย โอเคนะฮะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณบรรดาชาวนักสะสมทุกคนทุกท่านเลย ไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อเหรียญและผู้มาชมเพื่อความบันเทิงไปในคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ FC ฮะคลิปนี้ สวัสดีครับ